สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาไปชม Honda BR-V รุ่นปี สองพันยี่สิบหก โฉมใหม่ล่าสุด รถ SUV แบบ เจ็ด ที่นั่งจาก Honda ที่ทั้งใช้งานได้จริงและดูทันสมัย มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ที่ดึงดูดสายตา สมรรถนะที่น่าประทับใจและความคุ้มค่าที่หาตัวจับยากไม่ว่าคุณจะกำลังมองหารถครอบครัวที่เชื่อถือได้ หรือรถแนวคนเมืองที่มีพื้นที่เหลือเฟือ BR-V รุ่นใหม่นี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปดูรายละเอียดทั้งหมดของ Honda BR-V ปี สองพันยี่สิบหก กันเลย เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Honda BR-V ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับการออกแบบที่ดูทันสมัยและโดดเด่นยิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มความหรูหราขณะวิ่งอยู่บนถนน ด้านหน้าถูกปรับใหม่ทั้งหมดทั้งกระจังหน้าทรงสปอร์ตไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบและกันชนทรงบึกบึนที่ให้ลุค SUV อย่างชัดเจนด้านข้างตัวรถมีเส้นสายคมชัดล้ออัลลอยลายใหม่และหลังคาทรงลอยที่เพิ่มความล้ำสมัย ด้านท้ายรถก็ได้รับการปรับดีไซน์เช่นกัน ด้วยไฟท้ายเลดและฝาท้ายรูปทรงใหม่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว BR-V โฉมใหม่นี้ดูหรูหรากว่าราคาค่าตัวมาก และสามารถเทียบชั้นกับคู่แข่งในระดับเดียวกันได้สบาย ไม่ว่าจะในเมืองหรือเส้นทางครุขระ ด้านสมรรถนะ Honda BR-V ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงสร้างความประทับใจด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร i-VTEC ที่พัฒนามาให้ทั้งนุ่มนวลและมีพลัง ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ขับขี่ได้อย่างราบรื่น BR-V ให้ประสบการณ์ขับขี่ที่สมดุลเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางช่วงสุดสัปดาห์ แม้จะไม่ใช่รถ SUV สมรรถนะสูงแต่ก็ให้การขับขี่ที่มั่นใจและสบายใจทุกวัน ระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุงของ Honda ทำให้รถเกาะถนนและควบคุมได้ดีขึ้น แม้จะบรรทุกเต็มพิกัดพวงมาลัยก็เบาและแม่นยำทำให้ขับในเมืองง่ายและวิ่งทางไกลก็ไม่เหนื่อย จุดขายสำคัญที่ทำให้ Honda BR-V ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นคือฟีเจอร์พิเศษที่หาได้ยากในรถ เจ็ด ที่นั่งระดับราคาเดียวกันอย่างแรกเลยคือที่นั่งแบบ สาม แถวจริงซึ่งแถวที่ สอง สามารถรองรับผู้ใหญ่ได้สบาย และแถวที่ สาม ก็นั่งได้ในระดับใช้งานได้จริง อย่างที่ สอง Honda ได้ติดตั้งชุดระบบความปลอดภัย Honda Sensing ในบางรุ่นย่อยซึ่งประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติซึ่งปกติแล้วว่าจะพบใน SUV ราคาแพงกว่านี้มากนอกจากนี้ยังมีหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วพร้อม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลระบบกุญแจอัจฉริยะปุ่มสตาร์ทแค่สัมผัสระบบปรับอากาศอัตโนมัติและช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ครบครันทางด้านเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย อีกจุดเด่นคือความสูงใต้ท้องรอเรือถอถุง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าสูงเป็นอันดับต้นๆของคลาสทำให้เหมาะกับถนนหลากหลายประเภทในประเทศแถบเอเชีย สำหรับเรื่องราคา Honda BR-V ปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงให้ความคุ้มค่าอย่างต่อเนื่อง โดยขึ้นอยู่กับตลาดและรุ่นย่อย รุ่นพื้นฐานจะเริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ส่วนรุ่นท็อปสุดจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ดอลลาร์ หรือราว เก้าแสนสามหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นรถ SUV แบบ เจ็ด ที่นั่งที่มีระบบความปลอดภัยล้ำสมัยและดีไซน์พรีเมียม ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเหมาะมากสำหรับครอบครัวที่กำลังเติบโต คนทำงานรุ่นใหม่หรือใครก็ตามที่อยากเปลี่ยนจากรถเล็กมาใช้ SUV โดยไม่ต้องใช้เงินเยอะ สรุปแล้ว Honda BR-V ปี สองพันยี่สิบหก คือรถ SUV ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์ฟังก์ชันและความอุ่นใจในหนึ่งเดียวแม้จะไม่ใช่รุ่นที่แรงที่สุดหรือหรูที่สุด แต่ก็ตอบโจทย์การใช้งานจริงได้อย่างครบถ้วน ตั้งแต่รูปลักษณ์ทันสมัยพื้นที่กว้างขวางไปจนถึงสมรรถนะที่เพียงพอและระบบความปลอดภัยที่ไว้ใจได้ ไม่ว่าคุณจะขับคนเดียวไปทำงานกับเพื่อนร่วมงาน หรือเดินทางกับครอบครัวทั้งบ้าน BR-V ก็พร้อมมอบประสบการณ์ที่ราบรื่น ปลอดภัยและน่าพอใจในราคาที่ยากจะหาใครเทียบได้ วันนี้ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถดีๆแบบนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า